สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวหลองคือเก่าเด้อครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่มาน้องมาหาเลาะไอ้หน่อไม้นะครับหน่อไม้นะครับพี่น้อง หาเลาะหน่อไม้นะครับ นะครับผม ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะครับ ว่า ป่านี้สิมีบ่นะครับเนาะนี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศตอนนี้เวลาหกโมงกว่านะครับ พี่น้องโอ้อากาศดีแห้งนะครับ อากาศดีแห้งนะครับท้องไร่ท้องนาพี่น้องมึงเอา นั่นแหละครับ ทีมงานทีมงาน เป็นดาวเยอะประยุทธ์มีบ่ โอ้หาทางนั้นมันมีแล้วนะครับ ลุยแล้วบัดนี้ซะ มื้อนี้ทีมงานมาเกือบฮอตสิบคนอยู่ <laughs> โอ้ใช่นี่เอา นี่กับน้องน้องอ่อนนะครับน้องน้องอ่อนเนาะ บ่าวยุทธอู้ อู้ขักอยู่ได้หน่อยน้องน้องงามนี่
อืม หน่องาม
น้องพอดี
สับลงไปจักหน่อย
อืมอืม โอ้แต่ดินยังแห้งเนาะนะครับหน่อไม้หน้าแล้งพี่น้องเอ้ย ฝนก็ยังบ่ตกมาปานใดนะครับ ทางนี้ตกมาพอ
อันนี้บ่นอมัน
ผ่านๆอืม
โอ้ นี่
อืมอืม
ถ่ายลงไปใกล้ก็ได้ ลงไปข้างล่าง นี่
โอ้
ถ่าย
โอ้ลึกอีกแล้วเนาะ
ข้างล่าง
ลึกอยู่พุ่นนะ โอ้ งามงามแกงแซ่บเลยนอนนอนไปเลย
คนบ่เห็นเนาะอยู่
อืม อยู่ใกล้หนทางเนาะ ก็จะคิดว่าบ่มีแล้วบัดนี้
ข้างล่างอ่อนครับ
อืม ซับเอาเลยบ่หรือว่ามีดตัดก้นมัน
สับปะรดเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันลึกเท่าใด
นอน นอนแรกฟันถุง
เอา
ปูงามงามงาม
คุณพี่มาสับดิ
มามาซับหนู นอนนี่คักคักเลย
เคลียร์ให้แล้วนี่เอา เออมาเอา
เอาไปยุด จัดการเลย
เบิ่งก่อนมันลึกเท่าใดสับลงไปอีกเลย
เบาลองก็สิเป็นไอ้มือกล้องนะครับวันนี้พี่น้อง
นู่นน่ะ
<laughs> อู้อู้ลึกอยู่เลยเนาะ
ข้างล่าง อือ
หน่อไม้หน้าแล้งนะครับ พี่น้องก็สิประมาณนี้แหละครับ
โอ้
ก็สิหน่ออาจสิบ่ใหญ่ปานใดนะครับ
คือสิเลิกแท้นี่ โอ้
พอดีแกงแล้วพี่น้องเอ้ย
ถ่ายข้างหลังมาครับ โอ้
โอ้ยเนาะ อืม มา
สับเลยหยุด
จัดการเลย หืม โอ้ เดี๋ยว โอ้
โอ้น่ะ
หน่องามหน่องามหน่องาม ได้หนึ่งหน่อแล้วบัดนี้ไปเอาได้ลุยต่อบัดนี้
เห็นบ่ หักเอาอันมันบ่ได้ ใช้เสียบบ่ได้เดี๋ยวมันสิหลุด เห็นแล้ววะ
เจอกันแล้วปะ เขาก็ออกอยู่นี่ โอ้นอเพิ่นนอ
บ่ในหน่วยนี่แหน่ง บ่ต้องให้มันดอกมันบ่เห็น แหน่งพี่น้อง
โอ้โคกหึโคกตามนี่เนาะป่ะนี่ โอ้ อ๋อเราเสียมมันเนาะเสียมมันเนาะ โอ้พี่น้อง พุ่นนะครับ มันโคกโอ้หลายเลยพุ่นน่ะ หลายเลยนี่พุ่นน่ะ เดี๋ยวจะให้น้องอ่อนเพิ่นควัดนะครับพี่น้อง โอ้
อ๋อ หน่อนี่ขาวๆเนาะ
อืม
ป้าพี่น้องเบิ่ง
โอ้ เพิ่นเพิ่นดุดดินถมเนาะมันก็เลยขึ้นเนาะโอ้งามงาม น้องแนงมันอู้นี่ว้าย พี่น้อง
เพิ่นออกอันนี้ห่างจากกอเนาะ
อ่า อู้คักนอนเอาไหม เดี๋ยวมันอยู่ในดินดินี่
อืมมองเบิ่ง
มันอยู่ในดินดินี่
หน่อขาวๆอวบๆ ใส่
นี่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 ตัวนั้นก็แม่นนะ
อืม
เห็นว่าตัวเทิงก็แม่นนะ มื้อนี้บ่หลงบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นโคกตามนี่ ได้บ่ อืม
ป้าอวบ
โอ้ คักแค่มันแหนง เดี๋ยวเพิ่นกำลังขึ้นนี่ โอ้
อวบๆเลยพี่น้อง
หึเห็นแล้วบ่โอ้ เอาละครับหลานชาย เห็นแล้วโอ้หน่องามหน่องามตัวนี้
นี่คือกัน
อืม
พี่พี่พี่ มาลองดิ
เฮ้ย โอ้ออกหลายเนาะ ไม่แต่หน่องามเป็นเช่น โอ้ตัวนี้ปั่น ปั่นย้อนดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ย เอาควัดควัดควัดเนาะ
อืมพี่น้อง
งามหนองหนองงามงาม เลาะหลอมตัวไปเนาะ
เดี๋ยวค่ะ
อุ้ย หน่อนี่ก็งามอีกแล้วนี่ สองหน่อพี่น้องเอ้ย สองหรือสามหน่อ อู้เพิ่นออกหลายอยู่นี่เป็นแหน่งนะ เอาอ่อนมาเห็นแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวไปเอาของอ่อนก่อน โอ้โหเดี๋ยวนี้เพิ่นออกตามนี้ใส่สีออกหลายอยู่นี่เนาะ หาเลาะเบิ่งเลยดี
ฝนตกพี่น้องเอ้ย นี่ อ๋อ
ว้าหน่องามๆตัวนี้ โอ้ตัวนี้งามดี งามงามหลายตัวนี้ โอ้
อืมหน่ออวบๆยังไง
นะครับพี่น้อง
ขาวเนาะหน่อไม้เนาะ
อืม โอ้เสียดายคือต้องลงลึกอีกนี่
อืมพี่น้อง
ป้าวพี่น้อง
เสียดายตาสั้นไปเนาะ
อืม ไปลุยต่อ นี่โขดหินเนี่ยป่ะพี่น้องเอ้ย
นี่นี่ เนาะ
หึ
นี่
ไหนไหนสิควัด
นี่
อืมโอเค โอ้
หนมอวบ
สวยงาม ลุยต่อ อืม เห็นบ่ ลุยต่อ งาม บ่ได้หรอก บ่ถนัด